ก็สวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ เอาเจ้าเพชรนรสิงห์ครับ ออกมานะครับมาหาตัวครับ ตอนแรกผมก็ไปตามนกเสียงกลางแล้วครับดูแล้ว มันเข้ามาแล้วก็ส่องดูแล้วเป็นนก ที่ผมปล่อยไปเองนะครับ นกที่ผมปล่อยไปเองผมก็เลย ก็เลยละออกจากตรงนั้นนะครับแล้วก็ ขับรถมาอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ โลนะครับมา ที่เขานาขามนะครับ พอดีได้ยินเสียงนกเขาใหญ่ตัวหนึ่งครับขัน คูอยู่ตรงนี้นะครับ หยุดบริเวณนี้นะครับ ผมจะเอาเพชรนรสิงห์ขึ้นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับจะทำ มาดูตัวกันเลยครับ นี่ครับตัวนี้ สีนวลๆนะครับนกครับ สีนวลๆนะครับ นี่เป็น หนึ่งกุ๊กนะครับหนึ่งกุ๊ก เสียงกลางๆครับเสียงเล็กกลางครับ ขาวขาวนวลๆนะครับ นกป่านี้ครับขาวขาวนวลๆครับ นี่ครับ สีขาวนวลโอ้แต่สร้อยคอนี่เม็ด เม็ดเล็กๆละเอียดยิบเลยนะครับเม็ดขนแมวนะครับ ครับ ถี่ยิบเลยครับ ตูดก็ขาวนะครับ ขาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับนก ลายหลังก็มีครับลายหลังชัดเจนครับ มีลาย ลายหลังนะครับ สนับปีกไม่สวยครับ สนับปีกห่างๆครับ สนับปีกไม่สวยเท่าไหร่นะห่างๆนะครับ แต่สร้อยคอนี่ครับ สร้อยคอสวยครับ แต่ว่าตรงตารูจมูกเล็กครับ ตัวนี้เสียงไม่ใหญ่ครับเสียงเล็ก